กราบสวัสดีทุกท่านนะคะ คลิปนี้ ก็ถือเป็นการขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาดูมาชมมาฟังนะคะ เข้ามาให้หนูได้ทำการ เหมือน เหมือนได้ชดใช้นึกออกไหมคะ คือหนูทำกรรมไว้ในอดีตเยอะมาก หนูเกิดมาแล้วหลายชาติ แล้วบางชาติหนูก็ทำบุญเยอะ จนหนูไม่มีโอกาสได้ชดใช้กรรมนะคะ คือเราสร้างบุญเยอะเหมือนที่คุณลุงลุงพลป้าแตนสร้างตอนนี้ใช่ไหมคะทำบุญกันเยอะทำให้บุญเนี่ยส่ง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 ขึ้นไป แล้วส่วนกรรมเนี่ยมันเป็นตะกอนนอนก้นนึกออกนะคะ มันไม่ให้ผล ตอนนี้ทำบุญกันเยอะกรรมมันก็นอนก้นอยู่กรรมไม่ได้หายไปไหน เพียงแต่ว่าเราทำบุญกลบกรรมเอาไว้ ค่อยๆฟังนะคะกรรมนอนก้นอยู่นึกถึงน้ำที่มันขุ่นๆแล้วเราเอาสารส้มแฝงใช่ไหมคะ มันเป็นตะกอนอยู่ข้างล่างนะคะ เรียนรู้จากคุณแม่ชีทศพรนะคะอ่าแล้วเราก็ทำบุญเยอะๆนะคะ เหมือนน้ำที่อยู่ข้างบนนะคะ ใส เราก็จะไม่ไม่โดนกับตะกอนนะคะ แต่วันใดที่บุญเรายุบลงน้ำในแก้วยุบลง แล้วมันจะเหลือตะกอนก้นนั่นคือกรรมของเราที่เรายังไม่ได้ใช้นึกออกนะคะแล้ววันหนึ่งการเดินทางของเราอ่ะไม่รู้ว่ากี่ภพกี่ชาตินะคะ ไปเกิดตรงไหน อาจจะไปเกิดในตระกูลที่ดีได้ทำบุญก็ยังไม่ต้องใช้กรรมที่นอนก้นอยู่ แต่วันใดที่เราหมดบุญ แล้วเรายังไม่ได้ต่อบุญใหม่ เราก็ต้องไปใช้กรรมที่เป็นเป็นน้ำก้นแก้วนึกออกไหมคะจะเป็นตะกอนนอนก้นตอนนี้หนูก็อยู่ในสภาพนั้นหนูกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามา เข้ามาให้หนูมีโอกาสได้ชดใช้กรรมนะคะ ถ้าน้ำก้นแก้วที่มีตะกอนนะคะ มันจะละเอียดมากนะคะ มองด้วยตาเปล่าก็เห็นว่ามันขุ่นแล้วมันก็เป็นตะกอนแต่ถ้าละเอียดมากมันจะยิบเลยนะคะ เหมือนคนที่เป็นกรรมกันมา หนูจะไม่ใช้คำว่าเจ้ากรรมนายเวรเพราะคำว่าเจ้าเนี่ยมันจะยิ่งใหญ่ หนูก็ขอว่าที่ทำกรรมกันมานะคะอ่าก็กราบขอบพระคุณท่านที่เข้ามาทุกท่านเลยนะคะณวันนี้ไม่ว่าใครนะคะ หนูก็กราบขอบพระคุณที่เข้ามานะคะ ให้หนูได้ชดใช้ และวันนี้หนูจะขอพูดคำว่าข้าพเจ้าวิรัตยานะคะ ได้ชดใช้กรรมแล้วขอบคุณที่ท่านเข้ามาทวง วันนี้ข้าพเจ้าได้ชดใช้ให้ท่านแล้ว ใช้มานานแล้วนะคะ ใช้มาเยอะแล้ว แล้วก็ ขอให้ ที่ข้าพเจ้าได้ชดใช้นี้จงส่งผลเป็นอโหสิกรรมและงดซึ่งการจองเวรนะคะ คนที่เข้ามาดูหนูทุกคนนะคะล้วนแต่มีกรรมร่วมกันมา แล้วก็ ทวงสิทธิ์หลายๆสิทธิ์กันหนูก็ช่วยนะคะ แต่ณวันนี้หนูได้ชดใช้กรรมไปจำนวนหนึ่งแล้วเยอะแล้วนะคะ หนูขออ่า ขออนุญาตนะคะขออนุญาต ทำในสิ่งที่หนูอยากทำบ้าง ก็คือหนูอยากปฏิบัติธรรมทำไมหนูอยากปฏิบัติธรรมพอหนูอยากให้งานของพ่อหลวงเสร็จ นั่นคือหนูต้องกรรมฐานปิดวาจาหลายวันนะคะ ถ้าคนไม่เคยผ่านเรื่องวิกฤตมาจะไม่รู้นะคะถามลุงกับป้าลุงกับป้าจะรู้ดีใช่ไหมคะ วันที่ลุงไม่มีอิสรภาพนะคะ และหลังจากวันนั้นน่ะ ลุงออกมาได้แล้วลุงก็ปฏิบัติธรรมอยู่ในบ้านที่ไม่ออกมาสิบสี่วันนะคะจำได้นะคะ คุณลุงกับคุณป้าก็อยู่ในบ้านนะคะไม่ได้ออกมาหรือจะออกมาก็ไม่ได้พูดอะไรเยอะนะอันนั้นคือการปฏิบัติธรรมแบบ แบบฆราวาสนะคะก็ทำให้ ถามว่าผ่านไหมก็ถือว่าผ่านนะคะท่านก็เลยรวยขึ้นมา แต่หนูมีงานใหญ่ที่ ที่เขาเรียกอะไรนะ จะต้องทำร่วมกันนึกออกไหมคะ แต่ ขณะที่หนูอธิษฐานจิต คือหนูเป็นตัวเลือก ที่ท่านเลือกมา ให้หนูมาช่วยงานนี้ ทีนี้วันนี้หนูส่งต่องานให้แล้วหนูว่าดำเนินการกันไปได้แล้วนึกออกไหมคะ ปฏิบัติธรรมนะคะ แล้วจะช่วยได้แต่วันนี้หนูขอตัวแป๊บนึงนึกออกไหมคะขอเข้ากรรมฐานปฏิบัติธรรมก่อนหนูไม่ได้ละทิ้งอย่าเพิ่งโกรธหนู นะคะ ถ้าหนูไม่ได้ปฏิบัติธรรม หนึ่งหนูจะพิการ สองหนูจะอายุสั้น นะคะ แต่ สัญญากับผู้ทรงศีลเอาไว้คือแม่ชีทศพร คุณแม่ชีบอกให้หนูกรรมฐานปิดวาจาด้วยนะคะ จำนวนหนึ่งหนูก็ทำไม่ได้หนูก็จะผ่อนให้ท่านแต่ก็ไม่ได้ผ่อน แล้วทีนี้ เหมือนหนูต้องชดใช้ตรงนี้ก่อนนึกไหมคะ ชดใช้ไปก็สร้างบุญไปในตัวนึกไหมคะ ระหว่างทางที่ชดใช้กรรมไปเนี่ย ก็มีบุญขึ้นมาใช่ไหมคะบุญที่ที่ส่งต่อกันเนี่ยที่ทุกคนรู้สึกว่าจะมีรายได้มีอะไรเงี้ยหรือว่าที่เข้าใจผิดก็เข้าใจถูกนะจากโกรธกันก็เป็นรักกันอันนี้เป็นการสร้างบุญของหนูนึกออกนะคะ คนที่ขาดกำลังใจแล้วได้กำลังใจจากหนูไปนึกออกนะคะ หนูก็ถือว่าเป็นบุญบุญที่แล้วก็มีการให้อภัยอันนั้นก็เป็นบุญที่ให้ยากนะคะ หนูถือว่าอันนี้บุญอันเนี้ยที่หนูทำมันก็น่าจะเยอะอยู่นะ หนูก็ดีใจนะคะแต่แต่หนูต้องกรรมฐานใช้หนี้ นะคะ จะทำให้หนูมีชีวิตรอดอยู่และหนูไม่พิการนะคะ หนูก็ขออโหสิกรรมทุกท่านนะคะ ล้วนแต่ที่ที่มาเจอหนูในวันนี้ ทุกท่านกับหนูมีกรรมกันมาหลายภพหลายชาตินะคะ หนูก็กราบขออโหสิกรรม แล้วก็กราบขอบพระคุณที่เข้ามา เข้ามาให้โอกาสหนูได้ชดใช้ท่านนะคะ วันนี้หนูได้ชดใช้ท่านไปเยอะแล้วนะคะ หนูก็เลยบอกว่า ขอชดใช้ให้แล้วก็ขอให้สิ้นสุดกรรมงดซึ่งการจองเวรนะคะ ซึ่งกันและกันอภัยให้กันนะคะ ช่วงนี้หนูจะขอตัวนะคะ ขอตัวเพื่อที่จะให้มีชีวิตอยู่ ข้อที่หนึ่งหนูต้องรอด นะหนูต้องรอดก่อน แล้วก็ลูกหนูต้องรอด แล้วงานพ่อต้องเสร็จ แต่ถ้าหนูไปตลอนตลอนงานพ่อไม่เสร็จหนูก็จะพิการและหนูก็จะเสียชีวิตนะคะ เพราะหนูผิดสัญญาต่อผู้ทรงศีล หนูกราบขอโอกาสนะคะ เพราะว่ามันจวนแจแล้วนะคะ ระหว่างที่หยุดเนี่ย ระหว่างที่หยุดเนี่ยส่งท้ายปีเก่าเนี่ยนะคะ หนูคิดว่าหนูจะหาเวลาทำให้ได้นะคะ หนูจะต้องทำให้ได้เท่านั้นนะคะ หนูก็อาจจะไม่ได้เข้าไปดูในช่องต่างๆนะคะ ก็คิดว่าหลักฐานที่ได้ไปนะคะ งานที่ได้ไป ความรักความสามัคคีนะคะ แล้วก็คำบอกเล่าที่ได้ไปนะคะ หนูก็แจ้งให้ทราบแล้วนะคะ ก็เตรียมพร้อมนะคะ เตรียมพร้อมนะคะ คำทำนายไม่เคยผิดพลาดนะคะ แต่จะผิดพลาดตรงที่หนูนี่แหละไม่ปฏิบัติธรรม ถ้าหนูไม่ปฏิบัติธรรมนะ หนูจะไม่มีพลังบุญมาเสริมให้นะคะ โอเคนะคะ เข้าใจหนูด้วย หนูก็กราบขอบพระคุณ กราบขออโหสิกรรม สัญญาก็คือสัญญานะคะ คำว่าสัญญาไม่เที่ยงเข้าใจไหมคะ ไม่เที่ยงเนี่ย ไม่ใช่สัญญาที่เราสัญญากันไม่เที่ยง แต่สังขารนะคะ สังขารมันไม่เที่ยง สัญญานะมันเที่ยงอยู่นะคะ ที่เขาบอกสัญญาไม่เที่ยง แต่แต่ตัวหนูมีความรู้สึกว่าสัญญาเนี่ยมันเที่ยงตรง แต่เราเนี่ยสังขารร่างกายเราอ่ะมันรับสภาพไม่ได้นึกออกนะคะ ก็ทำให้สัญญาที่สังขารที่สัญญาไว้ ทำไม่ได้ ก็แต่จิตเนี่ยจิตทำได้ค่ะ จิตก็ยังยังทำเหมือนเดิม จิตยัง จิตเนี่ยเขายังไปได้อยู่ยังทำได้อยู่ เขาสัญญามายังไง ถ้าเขายังไม่ถอนสัญญา เขาก็ยังเป็นสัญญาเดิมอยู่ แต่ถ้าเขาถอนถอนสัญญาแล้วนะคะ มันก็จะเป็นอีกแบบนึง แต่ถ้าเขายังไม่ถอนสัญญาจิตนี้จะไปไหนไม่ได้นะคะ ทีนี้กายไม่ไหว คือกายเนี่ยมันไม่เที่ยงนึกออกไหมคะ ไม่ใช่สัญญาไม่เที่ยง แต่กายนี่ไม่เที่ยง เข้าใจหนูนะคะ หนูขอโอกาสนะคะ ขอโอกาส เพื่อที่จะให้งานพ่อสำเร็จ นั่นคือหนูต้องกรรมฐานปิดวาจาเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าหนูไม่ได้เข้ามาตรงนี้ หนูกราบขอขมากรรมนะคะ ขอให้ ท่านอยู่ได้แล้วนี่ท่านอยู่ได้นะคะหนูเชื่อว่าท่านอยู่ได้ อยู่ได้เพราะอะไรเพราะถ้าท่านคิดดีพูดดีทำดีมีเมตตา เพิ่มความเมตตาเข้าไปนะคะเพิ่มความรักความเมตตาเข้าไปทุกอย่างจะทำให้ดีแล้วก็ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะคะก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เมตตา ที่เข้ามา ช่วยเหลือหนูอบรมสั่งสอนหนูหรือจะหาความรู้จากหนูก็ว่าได้นะคะก็ยินดีนะคะ ถ้าใครได้ประโยชน์จากหนูไปแล้วถือว่าหนูใช้กรรมแล้วก็ส่งผลเป็นอโหสิกรรมนะคะขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามา หนูโชคดีนะคะที่ได้ชดใช้กรรมในวันนี้หนูเป็นคนที่โชคดีที่สุดแล้วก็รู้ด้วยว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับหนู จากที่ผ่านมาตั้งแต่วัยเด็กหนูก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ก็หาคำตอบไม่เจอนะคะก็ พอมาช่วงหลังนี่มันเริ่มเริ่มแรงขึ้นแรงขึ้น จนหนูไม่สามารถให้คำตอบตัวเองได้หนูก็อธิษฐานจิตขอดูในในช่อง YouTube เนี่ยที่เป็นดูดวงนะคะก็ได้นางฟ้าทาโร่นะคะก็ขอบคุณนะคะหนูก็จะเรียกเขาน้องน้ำหวาน เขาชื่อน้อง เอฟ นะคะ อ่าก็ได้คลิปนั้นนะคะเป็นคำตอบที่สุดยอดมากนะคะ หนูไม่ได้ลืมนะคะแต่หนูขอโอกาสโอกาสกรรมฐานเพื่อที่จะให้หนูมีพลังบุญนะคะพอถ้าหนูได้ตรงนี้ปุ๊บ หนูจะพุ่งเลยนะคะพุ่งออกมาคราวนี้ก็จะเป็นคนใหม่อีกครั้งหนึ่งแต่หนูยังไม่รู้ว่าจะต้องจะต้องโกนหัวอีกครั้งไหมถามว่าถ้าจะต้องโกนหัวอีกครั้งหนูก็ยินดีหนูไม่ไม่ได้แคร์อะไรนะคะหนูไม่ได้สนใจอะไรแต่ถ้าหนูทำได้นะคะ คือทุกอย่างอะค่ะ จะสำเร็จด้วยดีนะคะก็อยากให้เมืองใหม่ของพ่อ สานต่องานต่อของพ่อเนี่ยให้ให้เสร็จนะคะหนูอยากทำให้เสร็จแต่ถ้าหนูอยู่ในสภาพอย่างเงี้ย มันก็ยากนะคะขอโอกาสนะคะขอโอกาสขอเวลาหนูหน่อยนะคะเพื่อหนูไม่พิการหนึ่งสองเพื่อหนูมีพลังบุญนะคะ เพื่องานพ่อนะคะ ถ้าจะต้องโกนหัวอีกครั้งหนึ่งก็ยินดีนะคะเพื่องานพ่อ อ่าก็หากว่า มีใครฟังแล้วรู้สึกผิดหวังอย่าผิดหวังนะคะความหวังยังมีเสมอนะคะไม่ได้ไปไหนนะคะ อยู่ใกล้ๆไม่ได้ไปไกลก็โชคดีมีความสุข ขอบพระคุณทุกท่านสวัสดีค่ะ